อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview กับซีรีส์โรแมนติกผสมดราม่าและฆาตกรรมเรื่องนี้ thetrunk ที่หลังจากดูจบนะคะ ก็บอกได้เลยว่ามีความหลอนความขยาด chandelier หรือว่าโคมระย้าเป็นอย่างมากค่ะ
Not a single sound.
하죠.
I can hear my heart.
NM의 계약하에 부부가 되셨습니다.
และจากที่บอกไปค่ะว่าตัวเรื่องนั้นบอกเรื่องราวความโรแมนติกผสมดราม่าและฆาตกรรม ออกมาได้แบบชวนตามและชวนฟิน ผ่านความเข้มข้นทั้ง 8 ตอน กับปริศนาใครคือเจ้าของกระเป๋าและศพก้นทะเลสาบคือใคร ที่ได้นักแสดงนำนะคะ มากฝีมืออย่างกงยู มาประกบคู่กับซอยอนจิน โดยที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนั้นเกิดขึ้นเมื่อค้นพบกระเป๋าเดินทางปริศนา และศพของบุคคลที่ยังระบุตัวตนไม่ได้ ที่กำลังจะสร้างความสั่นคลอนให้กับบริษัท NM บริษัทที่นางเอกอย่างโนอินจีทำงานอยู่ในตำแหน่งรองหัวหน้าแห่งเอเจนซี่ NM บริษัทเอเจนซี่ที่ให้บริการด้านการแต่งงานเป็นฉากหน้า ที่เบื้องหลังนั้นค่ะยังมีธุรกิจลับๆห้ามให้ใครรู้ อย่างบริการคู่แต่งงานสัญญา1 ปี เหมือนเป็นการแต่งงานหลอกๆอ่ะทุกคนแล้วก็มีความสมจริงมากนะ ใช้ชีวิตด้วยกันในบ้านเดียวกันเหมือนเป็นคู่สามีภรรยาจริงๆค่ะเป็นเวลา1 ปี ที่นางเอกค่ะก็ตกกระไดพลอยโจรมาทำงานนี้ เพราะว่าเคยเป็นลูกค้าจ้าง NM นั้นจัดงานแต่งตัวเอง แต่ว่าแฟนหนุ่มดันมาขอเลิกแล้วก็หนีไปก่อนงานแต่งทุกคนเพียงแค่ไม่กี่วันเองนะ ที่ก็ทำให้นางเอกค่ะเสียใจเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันนะ CEO ของบริษัท NM ค่ะ ก็เห็นท่าทีของนางเอกก็เลยชักชวนให้นางเอกมาทำงานนี้ด้วยกัน โดยที่นางเอกค่ะก็ทำหน้าที่ได้ดีมาตลอดนะทุกคน เพราะว่าได้แต่งงานมาแล้วถึง 4 ครั้ง การประเมินผลก็ดีด้วยค่ะ และครั้งที่ 5 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นั้น ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่กำลังจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป
계약사항에 따라 결혼 기간은 1년이며 계약서에 서명하시면 이 결혼이 시작됩니다.
เปลี่ยนไปเมื่อนางเอกค่ะได้รับการว่าจ้างให้มาแต่งงานกับฮันจองวอนโปรดิวเซอร์สุดรวยแสนรันทด แม่ฆ่าตัวตายเพราะว่าพ่อชอบทำร้าย พ่อก็ทำการติดกล้องใน chandelier นั้นทุกคนระยะโคมระย้าเนี่ยไว้ส่องแม่ ที่ผลจากการกระทำของพ่อนั้นนะคะ ก็ทำให้พระเอกค่ะมักมีอาการหวาดกลัวโคมไฟ แสงสะท้อนแล้วก็กล้องวงจรปิด ที่พระเอกนั้นก็รอดวิกฤตใช้ชีวิตมาได้เพราะอดีตภรรยาอย่างซอยอนค่ะ ที่บอกว่าเป็นอดีตนั้นเพราะมันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ทุกคน ซอยอนค่ะคือสถาปนิกสาวสุดมั่นค่ะ ที่ทำเหมือนรักนะ แต่ก็อยากหนีบางทีก็อยากรั้งพระเอกไว้ อยากที่จะควบคุมพระเอกด้วย เรียกง่ายๆว่าขี้หวงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อยากลองใจพระเอกอีกด้วยการหย่าไงซอยอนก็เลยเป็นอดีตภรรยา บอกว่าเราควรจะห่างกันสักพักนะและตัวซอยอนอดีตภรรยานี่แหละค่ะก็เป็นผู้ทำการติดต่อสัญญาแต่งงานให้กับพระเอก แล้วก็ทำการเลือกนางเอกให้มาเป็นคู่สัญญา1ปีกับพระเอกด้วย เพราะคิดว่าเปอร์เซ็นต์ความเข้ากันของพระเอกกับนางเอกเนี่ยไม่เข้ากันสุดๆ มีความเปอร์เซ็นต์เข้ากันน้อยนะคะ เหมือนลองใจมีความเล่นตัวก็คิดว่าเป็นคนสวยแหละทุกคน ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเมียเก่าเองนั้นนะก็ใช้บริการคู่สัญญา1ปีด้วยเหมือนกันทุกคนไม่รู้เขาคิดยังไงนะอยากจะห่างกับพระเอก แล้วให้พระเอกไปแต่งงานกับคนอื่น ตัวเองก็ไปแต่งงานกับคนอื่น แต่พอเขาแต่งงานกันแล้วนะ ก็คือหวงค่ะ ถ้าเราเป็นจองวอนเป็นพระเอกก็บอกได้เลยว่างงทุกคน แต่ที่จะไม่งงก็คือกระทั่งพระเอกนะได้ค่อยๆใช้ชีวิตกับนางเอกค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าพระเอกเนี่ยรำคาญแล้วก็ไม่ชอบนางเอกสุดๆ เพราะว่าพระเอกนั้นปักใจอยู่กับอดีตภรรยาซอยอนเป็นอย่างมาก แต่พออยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะ ความละเอียดและความช่างสังเกตของนางเอกค่ะ ก็ก่อเกิดความสนิทสนมไว้ใจกัน จนกระทั่งเล่าเรื่องชีวิตความลับให้กันและกันฟังนะทุกคนความฟินมันก็บังเกิด ความโรแมนต์มันก็ได้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ความมือหงิกมือแบบฟินจิกหมอนมันก็เกิดขึ้นนะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกไปในระหว่างที่ความสัมพันธ์ของพระนางกำลังไปได้ดีเนี่ย คุณเมียเก่าคุณซอยอนค่ะ ก็จะโผล่มาให้กวนใจอ่ะทุกคนคอยกระทุงให้พระเอกบอกว่า นี่เธอก็แค่สัญญาแต่งงานกัน1ปีนะเธออย่าลืมสิเธอถูกทำโทษจากฉันอยู่นะ ก็คือเริ่มหวั่นใจแล้วไงทุกคนกลัวเขาเปลี่ยนใจกลัวพระเอกเปลี่ยนใจ แต่ตัวเองนั้นก็แอบไปแซบกับคนใหม่อยู่ค่ะ จากที่ดูมาทั้งหมดมันก็ดูน่าจะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ การใช้ชีวิตคู่การแต่งงานครอบครัวใช่ไหมทุกคน มันยังมีความซับซ้อนมากกว่านั้นค่ะ เมื่อ stalker นะผู้คลั่งไคล้ในตัวนางเอกค่ะ ที่หลังจากถูกปล่อยตัวก็มาตามติดนางเอกแจ จนสร้างความหวาดระแวงให้นางเอกและคนใกล้ตัวไม่น้อยทุกคนเราที่เป็นคนดูก็แบบหวาดระแวงไปด้วยค่ะ พร้อมทั้งกระเป๋าเดินทางปริศนาและศพของบุคคลที่ยังระบุตัวตนไม่ได้ ที่สร้างความสั่นคลอนให้กับ NM เป็นอย่างมาก และทุกตัวละครนั้นนะคะ ขอแอบกระซิบเลยว่ามีความเกี่ยวข้องกับกระเป๋าปริศนาใบนี้ ที่อยากให้เพื่อนๆไปตามต่อด้วยกันว่า ใครคือเจ้าของกระเป๋าสุดยูนิคที่ทั้งแพงและเปิดยาก ศพก้นทะเลนั้นเป็นบุคคลใด ใครแค้นใครจนถึงขั้นกำจัดกันทิ้ง ตามไปลุ้นไปฟินกันต่อได้ใน thetrunk